สันกำแพงค่ำคืนนี้ได้แก่ หมายเลข
หมายเลขสองค่ะ
หมายเลขสองเจ้าเปิดก็เจ้าชมว่างามเนาะโอ้หกสิบแปดแล้วยังงามขนาดนี้
โอ้ดาวจรัสแสง นี่พอตั้งหลังเรายังแตะตากยานี่ฮะเนาะอ๋อเป็นแผ่นเมาะ
อ๋อหลังอย่างแป้นซักซีนนี่เฮ้ย
มันเป็นดาวจรัสแสง
รู้จักแป้นซักซีนก็ตัว
เออเป็นซักสิ้นตัว
สมัยก่อนเพิ่นซักผ้าเพิ่นเอาไม้แป้นหอมหรอเอาสบู่ลายเข้าหุนะหลังอย่างอั้นเลยอะ
เออเจ้า เจ้า เนี่ยอ๋อ
แป้นหน้าสาวสองนะ
เนี่ยขนมก็ยังงูลืนเกียด
โอ้จะรัดแสงแต่เนอะวันนี้มันเป่งเหลือเปิ้ลเนอะ
ลังงามเจ้า มันเป็นกะ
เออกูเตือนี้นะมันมืดทึดวะล่ะ
ใจเราเปิ้นฮื้อมันเท่ามันเท่าเรามันอยู่แบบเบิร์ดไล่วะฮื้อมันไปก่อนนี่วะ
วันนี้มันเป่ง อ๋อเฮ้อได้ตำแหน่งไอ้บ้องไอ้เนาะ
อีได้อีน้อยสู่ความต้องเสียใจนะเจ้าเปิ้นฮื้อคนเท่าที่มันไปก่อนเจ้าเจ้ามันใส่ชุดดำมา
หน้าสุเขาค่อยเอาเนาะ
เออบ่เจ้าดาวจรัสแสง
ดาว ดาวทางฟ้าดาวจรัสแสงค่ำคืนนี้นะเจ้า
เจ้า
อ๋อเนาะ
ฮะฮะ
อ๋องามเนาะ
อืม เจ้านางงามดวงดีครับบ่าวแต่นะเจ้า